สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็สิมาแนะนำ การ คลุมถุงพลาสติกนะครับใส่กล่องโฟมนะครับ แบบ รวดเร็วนะครับ แบบกระชับนะครับ เพราะว่าคันเราเฮ็ดทีละหลายๆกล่องมันก็ต้องหาวิธี เฮ็ดให้มันรวดเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่ามันก็เฮ็ดคนเดียวเนาะ <laughs> มันหลายกล่องครับตอนนี้ ส่วนถุงพลาสติกที่เราใส่นะครับ ถุงขยะถุงดำนะครับ ใส่ขนาด สามสิบหกคูณสี่สิบห้า นะครับ เอามาตัดแล้วแบ่งครึ่งจะได้สอง กล่องโฟมนะครับ ต่อหนึ่งถุงขยะนะครับ ตามในคลิปนะครับผม ผมก็สิปูเรียงเรียงเรียงไว้แล้วก็สิตัดไล่ตัดทีเดียวเลยครับ ไล่ตัดแบ่งครึ่งครับ ถุงหนึ่งก็จะได้กล่องโฟมสองใบครับผม กล่องโฟมขนาดกล่องกุ้งนะครับ กล่องกุ้ง จะห่อได้สองใบนะครับ เพราะว่าเราทำทีละเยอะๆเราก็ต้อง แบบนี้ครับ กล่องโฟมมาแล้วครับผม กล่องโฟมนะครับ ส่วนการรีดถุงนะครับ ผมจะใส่เป็นนั่นแหละครับ เป็นฝากล่องโฟมที่ตัดขอบออกแล้วนะครับ ให้มันยัดลงได้แบบรวมๆครับ ให้มันเอาขึ้นเอาลงได้ง่ายๆครับ คือหนีบลงไปเลยครับ แล้วก็มัดหัวมัดท้าย แล้วก็จัดสภาพให้ดีครับเรียวครับ นะครับ ตาม ตามในคลิปเลยครับนั่นนะครับ งัดลงมัด งัดลงมัด แล้วก็ดึงออกจัดระเบียบเสร็จครับ เพราะว่าบางคนก็ใส่วิธีการแบบว่าเอาคุ้มแล้วเอาน้ำเติมเอานะครับ แล้วจะมาจัดระเบียบที่หลังแบบนั้นมันก็ได้เฮือนครับ แต่ว่าผมว่าแบบนี้มันจะไวกว่าครับ พอเข้ามาเสร็จเราก็สามารถเอาไปตั้งแล้วกรอกน้ำได้เลยครับ เติมน้ำใส่ได้เลย มันก็จะพอดีเป๊ะครับ นี่ครับใส่แผ่นโฟม ใส่เป็นฝาโฟมตัดขอบออกนะครับ ตัดขอบออกให้มันรวมๆครับ ให้มันเอาขึ้นเอาลงได้ง่ายๆก็จะได้รวดเร็วขึ้นครับ โอ้ อากาศมันร้อนครับ ก็ได้เปิดพัดลมจักหน่อย โอ้ วงการนี้มันเข้าแล้วมันออกบ่ได้ครับ <laughs> มันต้องไหลไปเรื่อยครับ วงการนี้ปลูกผักนะครับ คันถ้าปลูกแล้วมันได้ขายมันก็ต้องปลูกไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็คือต้องพิจารณาตรงนี้ครับ ถ้าเราปลูกแล้วเราพอขายได้ เราจะขยายต่อไปครับ แต่ว่าคันปลูกแล้วมันก็ขายบ่ค่อยได้ก็ ก็ปลูกแค่พอกินนะครับ อันนี้ปลูกแล้วผมก็พอได้ขายครับ ก็ได้บ่หลายดอกครับ พอได้ขายได้เงินซื้อกินไปมื้อๆนะครับ ก็นะครับ ก็เฮ็ดไปครับ พอได้ทุนมาต่อครับ ขยายไปเรื่อยๆครับผม เอาจะมัดแบบรวดเร็วนะครับ ทำบ่อยแล้วก็ ต้องรวดเร็วครับ เพราะทำคนเดียวทุกตำแหน่งครับ ตั้งแต่เตรียมอุปกรณ์ ปลูกผัก ดูแลผัก เก็บผัก แพ็คผัก ส่งผัก คุยลูกค้า โอ้ย ทุกตำแหน่ง ผมคนเดียวครับ <laughs> เฮ็ดได้ครับ สบายสบาย เฮ็ดคนเดียวก็สบายครับบ่ต้องฟ้าวนำไผครับเฮ็ดอยู่คนเดียวก็ดีครับ บ่ต้องหารไผบ่ต้องแบ่งไผ เฮ็ดมื้อใดก็ได้ เซามื้อใดก็ได้ครับเฮ็ดไปเรื่อยครับผม ปลูกผักมันก็ต้องใจเย็นครับเป็นคนใจเย็น คนใจร้อนสิปลูกสิมันสิปลูกผักบ่ได้ครับ ผักมันใช้เวลาในการเติบโตเนาะ มันก็ต้องใจเย็น นะครับวิธีนี้ก็สิมานะครับ มาแนะนำวิธีแพ็ค วิธีคุมถุงพลาสติกใส่กล่องโฟมนะครับประมาณนี้ครับ เอ่อก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปนะครับผมให้ พี่ๆน้องๆได้เห็นนะครับว่ามันมีวิธีที่ ทุ่นแรงเราจักหน่อยหนึ่งแบบจะได้รวดเร็วขึ้นครับการจัดระเบียบถุงนะครับ จะได้สะดวก นะครับสำหรับคนที่ปลูกเยอะๆนะฮะ ตอนนี้ผม ไปร้อยกว่ากล่องแล้วครับกล่องโฟมครับ ร้อยกว่าแล้วครับ เป้าหมายก็สิพู้นล่ะครับห้าร้อยกล่องโฟมนะครับตอนนี้ อัปไปเรื่อยๆครับผม ใครที่กำลังเริ่มก็ขอให้สู้นะครับผมอย่าเพิ่งท้อนะครับ ทุกปัญหามีทางแก้นะครับ สู้ๆครับพี่ๆน้าๆครับผมไปแล้วครับผมขอบคุณครับ